สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ปทุมธานีนะคะ พี่ตู่ก็พามาชมคลอง15เหมือนเดิม วันนี้ก็มีธุระมาซื้อดินค่ะ ซื้อดินไปปลูกต้นไม้ โอ้มีเสียมด้วย มีจอบด้วย ก็ วันนี้เราจะเปลี่ยนกระถางของ เสน่ห์จันทานะ เพราะเขาแน่นมาก เขาอยู่กระถางนี้ประมาณ10ปีแล้วค่ะ แล้วต้นใหญ่มากๆเลย พี่ตู่ก็จะมาซื้อดิน ก็ถือโอกาสมา ถ่ายภาพ ดอกไม้สวยๆนะคะ ก็เข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็มี ดอกคริสต์มาสที่คลอง15ปทุมธานีนะคะ สวนไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดใน
นี
ประเทศไทยนะคะ
่
ที่พี่ตู่พามาชมบ่อยๆ ที่เห็นนี้ก็คือภาพแคคตัสนะคะ ที่ก็ขายประมาณ350นะคะ ต้นเล็กๆ เราก็ไปเลี้ยงดูนะ เลี้ยงดูเพลินๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ ชมได้เรื่อยๆนะ ใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์มานะคะ จะได้ไปหาซื้อมาให้ ว่าเข้าไปนั่นมันไกลนะคะ ได้มาชมสวยๆงามๆนะคะ นานๆทีจะได้ มาเห็นของสวยๆงามๆเนาะ เพราะไม่ค่อยมีเวลา ก็เป็นวันหยุด ยาวนะคะ เราก็ ไม่ไปเที่ยวค่ะ เพราะว่า พี่ตู่เองจริงๆแล้วก็ อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเหมือนกัน แต่ ปรากฏว่าเจออุบัติเหตุเนาะ ล้มกระแทกกระถางต้นไม้ค่ะ ตรงซี่โครง ก็เลย ไม่ไปไหนก็เลยขออยู่บ้าน แต่วันนี้มาหาดินไปปลูกต้นไม้ค่ะ ก็ยังไม่เข็ดเหมือนเดิมเนาะ วันเวลามันไม่คอยใครนะคะ
ถังทอง
สมมติเราไม่ได้ทำวันนี้ ต้นไม้เขาก็จะแน่นขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็ ต้องดูแลบำรุง รักษาต่อไป ใครได้เห็น เช้านี้ที่ปทุมธานีของคลิปชีวิตกับธรรมชาติเมื่อเช้านี้นะคะ วัน คลิปที่ 22 นั้นก็คือบ้านของพี่ตู่เองนะคะ จากปลูกต้นเล็กๆนะคะ ซื้อมาต้นละ10-20 บาทเนาะ ก็ปลูกจนเขาใหญ่โตสามารถที่จะ ให้ผลไม้ให้เราได้กินได้ค่ะ
นี่พวงคาม 150
เนาะ เป็นสวนป่ามีเสียงนกเสียงไม้เสียงตุ๊กแกเสียงจิ้งจก
ยางอินเดียนะคะวิธีรักษายางอินเดียก็คือ
เสียงจิ้งหรีดเลไลเสียงอึ่งอ่างเสียง
โดนแสงรำไรนะคะรดน้ำก็ประมาณ
คางคก เยอะมากเลยนะสำหรับพี่ตู่
อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ
อันนี้พูดถึงคลิปนี้
ช่วยดับจับฝุ่น
22นะสำหรับคลิป 23 นี้ก็
ฟอกอากาศนะคะ
พามาดูต้นไม้นะใครชอบอะไรก็ เล็งๆไว้นะคะแล้วก็มาหาซื้อได้ตามอัธยาศัยนะคะเพราะเยอะ
สีชมพูเข้มใช่ไหม เอาดอกใหญ่อย่างเดียวนะ
มากๆเลย
มันมีดอกเล็กเงี้ย
ต้นละ 50 บาท
ราคาก็เท่าๆกันหมดนะคะแล้วแต่เราชอบร้านไหน
เอาดอกใหญ่อย่างเดียวนะ
ไม่มี
นี
ดอกเล็กไม่เอานะ
ใครถูกหรือ่แพงเขาก็จะต้องรู้จักกันไปหมดเนาะว่า
ต้นละ 50 บาท
โอเค
อันไหนถูกอันไหนแพงเนาะ
อันนั้น80 บาท
ชมพูก็เนี่ยอันเนี้ย
สับปะรดสี สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ปทุมธานีนะคะ พี่ตู่ก็พามาเดินดู ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ ราคาต้นละ80 บาทเองค่ะ ที่คลอง15เหมือนเดิมนะคะ ตู่มาดู อันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ ขออนุญาตถ่ายเนาะ ป้าหาอะไรจ๊ะ หนูจะได้หาด้วย มันยากใช่ไหมคะ
ใช่
ต้นอะไร ต้นอะไร
อยากได้แบบได้สวยอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าสั่งเหรอคะ ดูนี่สิ เนี่ยเฟิ
ไม่ถูกใจเลย
ร์นกนกนาลี สวยงามค่ะ เฟิร์นพลาสติก พรมญี่ปุ่น มีทุกอย่างเลยนะคะ ร้านนี้ ต้นเล็กๆนะคะ สำหรับไว้ ไป ประดับ ริบบิ้นเขียว อันนี้คือริบบิ้นเขียวนะคะ ต้นละ10 บาทเองค่ะ ถูกถูก อันนี้สับปะรดตะเกียง 10 บาทเหมือนกันค่ะ Song of Jamaica 10 บาท สวยๆทั้งนั้นเลย บันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์10 บาท ชื่อเพราะๆเนาะ โอ้ ถูกด้วยอ่ะ 10 บาทเอง เนี่ย 10 บาทเองถูกมากๆเลยค่ะเนี่ย บันไดสวรรค์ ไข่มุก ช้อนเงินช้อนทองก็10 บาทนะคะ มือเขาขึ้นเนาะ ออกมาสวยเลยอะ